เจ้าเหมียว วันนี้เธอว่าฉันสวยไหมจ๊ะ
สวยมากเลย
เหรอ ฉันก็ต้องสวยสิ ในตัวฉันก็มีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้น เธอรู้ไหมชุดที่ฉันใส่เนี่ยราคาเท่าไหร่
ไม่ ราคาเท่าไหร่เหรอเจ้าค่ะ
เธอไม่ต้องรู้หรอก ฉันน่ะ ใส่แต่ของแพงๆ ของราคาถูกๆ ฉันไม่ใส่หรอกนะจ๊ะ เข้าใจไหมดูสิฉันสวยจริงๆเลยอะ โอ้ยภูมิใจในตัวเองมากเลยว่ะสวยมากเลยนะเนี่ย วันนี้ฉันจะไปงานเลี้ยงแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่นะ ฉันว่าฉันต้อง คุยเรื่องงานผ่านแน่ๆเลยฉันสวยตั้งขนาดนี้ คุณคะ คุณแต่งตัวเสร็จหรือยัง วันนี้เราต้องไปเซ็นสัญญาที่บริษัทเครื่องสำอางนะคะ แต่งตัวเสร็จหรือยังคะนี่ฉันรอนานแล้วนะ
ผมเสร็จแล้ว คุณรอผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมออกไป โอ้หล่อแล้วล่ะเรา ไม่มีใครหล่อเท่าเราแล้วล่ะ slow motion เสร็จแล้วคุณ ผมเสร็จแล้ว ผมเดินโชว์ตัวแป๊บหนึ่ง เป็นไง ผมหล่อไหมคุณ
ก็หล่อค่ะ หล่อที่สุดเลยนะคะ เราแต่งตัวคุณแต่งตัวดูดีมากเลยอะ แล้วฉันละสวยไหมคะ
สวย อ๋อคุณได้สร้อยคอมาใหม่เหรอ
ก็ใช่สิ ฉันซื้อมาตั้งหลายแสนนะคะสร้อยคอเส้นนี้ คุณว่ามันสวยไหมล่ะ
โอ้โห เป็นแสนเลยเหรอคุณ
ใช่สิคะ ฉันต้องใส่ชุดให้มัน สวยๆแบบนี้แล้วก็ต้องมีสร้อยคอที่มันราคาแพงๆแบบนี้นะคะ ของถูกๆฉันใส่ไม่ได้หรอกค่ะคุณ
โอเคปะ เดี๋ยวไม่ทันเซ็นสัญญากันพอดี
โอเคค่ะ ไปกันเถอะ พร้อมแล้วล่ะ
ปะตามผมมา อ้าวคุณไม่ตามผมเหรอ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้า
บ๊ายบาย
วันนี้เราต้องรีบหน่อยนะคุณนะ เพราะว่าการเซ็นสัญญาเนี่ยถ้าพลาดไปเนี่ย เราเนี่ยลำบากเลยนะคุณรู้ไหม รู้ค่ะ ฉันรู้นะคะ เพราะว่าเป็นการเซ็นสัญญาของบริษัทเครื่องสำอางของฉันนี่ไง ฉันเลยต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้ให้มันดูดีนะคะ คุณก็แต่งตัวสวยมากเลยนะวันนี้ ก็ใช่ไงคะ ฉันต้องให้สวยที่สุด ท่านประธานเห็นแล้วก็จะได้ โอ้
ก็จะได้ถูกใจฉันไง
พวกเรา โอ้ผมถอยชนอะไรอ่ะ ใช่ค่ะคุณเมื่อกี้คุณชนดังปังเลย เอ้า นี่นาย นายมาทำอะไรตรงนี้ ผมกวาดถนนครับ เอ้า แล้วนี่มากวาดอะไรตรงถนนเนี่ย รู้ไหมรถฉันน่ะ มองไม่เห็น เกะกะจริงๆ รู้ไหมว่ารถฉันราคาเท่าไหร่ นายจะมีปัญญาชดใช้ไหม คนกวาดถนนอย่างนายน่ะ คุณคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ ก็นี่ไง คนกวาดถนนน่ะ มากวาดถนน ทางที่รถเดินแบบนี้ได้ยังไง คนอื่นเขาเสียหายเสียเวลา รู้ไหมเวลาฉันเป็นเงินเป็นทอง ว้ายตายแล้ว สกปรกจริงๆ นี่เธอรู้ไหมว่ารถฉันราคาเท่าไหร่ รถฉันน่ะราคาเป็นล้านเลยนะ คนอย่างเธออะรับผิดชอบไม่ไหวหรอก มายืนเกะกะขวางทางบนถนนแบบนี้ได้ยังไง ก็ผมกวาดถนนครับ ผมก็ต้องมาอยู่บนถนนนี่ครับ ยังจะมาเถียงฉันอีก มาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ มาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ พวกคุณถอยรถชนผมเอง นายมาพูดแบบนี้ไม่ได้ ถ้านายไม่มายืนกวาดถนนบนถนน ฉันก็คงไม่ถอยรถชนนายหรอก นายต้องมาขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจเลยนะ ถ้าเธอไม่ขอโทษพวกฉันน่ะ เธอมีปัญญาจ่ายไหม ถ้าเธอไม่ขอโทษ เธอเอาเงินมาให้ฉัน2 ล้านนะ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ผมขอโทษ ขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ เชอะไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลย พวกคนจนเนี่ยมันน่ารังเกียจจริงๆ อย่าว่าแต่2 ล้านเลย แค่200เธอจะมีปัญญาจ่ายฉันหรือเปล่า ไป ไปไหนก็ไป มีเรื่องอะไรกันล่ะคะคุณ อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ นายก็ออกไปไกลๆรถฉัน รถฉันจะติดความสกปรกจากนาย ป้าเถอะค่ะคุณเสียเวลามามากพอแล้ว เดี๋ยวเราเซ็นสัญญาไม่ทันนะคะ เบื่อจริงๆ ผมละเบื่อกับคนจนพวกเนี้ย เงินก็ไม่มีจะใช้อยู่แล้วสะเอะมาสร้างเรื่องจริงๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีฉันมีนัดเซ็นสัญญาแล้วก็มีงานปาร์ตี้ด้วยอะค่ะ
คุณซูซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันซูซี่จากบริษัทเครื่องสำอาง นี่คุณไม่รู้จักฉันเลยเหรอคะ
เหรอครับท่านประธานนัดคุณไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชิญขึ้นข้างบนได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ เชอะถ้าฉันไม่มาเซ็นสัญญาใหญ่ๆโตแบบนี้นะ ฉันไม่คุยหรอกกับพนักงานกระจอกกระจอกแบบเนี้ย ฉันคุยแล้วมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ ฉันต้องคุยแต่กับท่านประธานอย่างเดียว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ฉันไม่คุยด้วยแล้วนะคุณ ผมก็เหมือนกันแหละคุณ ฮะ เมื่อไหร่ท่านประธานจะมานะเนี่ย คุณคิดว่าเราจะเซ็นสัญญาผ่านไหม ก็ผ่านสิ ดูการแต่งตัวของเราแล้วก็บริษัทเราก็ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เราต้องเซ็นสัญญาผ่านอยู่แล้วล่ะ เมื่อไหร่จะมาฉันละเบื่อจริงๆนะ ถ้าฉันไม่ติดที่จะมาเซ็นสัญญาใหญ่โตแบบนี้ฉันไม่รอให้หรอกนะ เพราะฉันไม่เคยรอใครอยู่แล้ว ตัดไปที่ท่านประธาน
วันนี้ผมรู้สึกผิดหวัง และเสียความรู้สึกมากกับบริษัทที่ผมจะเซ็นสัญญาด้วย วันนี้ผมจะไม่เซ็นสัญญาเด็ดขาด
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดี วันนี้มีลูกค้ามาหาผมบ้างไหม
มีครับ
ใช่คุณผู้หญิงที่ใส่ชุดสีแดงๆหรือเปล่า
ใช่ครับ เขาบอกว่าเขาชื่อซูซี่ครับ
นั้นก็น่าจะใช่ซูซี่บริษัทเครื่องสำอางที่ผมนัดไว้
ท่านประธานครับกวาดถนนเสร็จแล้วเหรอครับ
กวาดเสร็จแล้ว
ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องกวาดให้แม่ป้าไปกวาดให้ท่านประธานเขาไม่ยอม
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นิดเดียวเองผมทำได้ งั้นสองคนนั้นอยู่ไหนแล้วล่ะ
อยู่ข้างบนครับ
โอเคคุณ เดี๋ยวผมจะไปข้างบนคุณดูแลข้างล่างให้ผมด้วยนะ
ครับ
ฮ่าวันเนี้ยผมเสียใจมาก ผมจะไม่ยอมร่วมธุรกิจกับคนนิสัยไม่ดีแบบนี้ ดูถูกคนจน อวดรวย ผมจะไม่เซ็นสัญญากับพวกเขาแน่
ท่านประธานนี่ก็เนาะไม่รู้จักเวลาไม่ตรงเวลา เป็นท่านประธานได้ยังไงเนี่ย
หยุด
พวกคุณพร้อมกันแล้วใช่ไหม
เอ้า นี่ไม่ใช่คนกวาดถนนเหรอ เอานาย นายเป็นคนกวาดถนนไม่ใช่เหรอ นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ ใช่คุณ นี่มันคนกวาดถนนชัดๆ ที่ยืนเกะกะขวางทางรถเราอะดูสิ ไปเอาเสื้อผ้าใครเขามาใส่น่ะ ตลกจริงๆ พวกคุณ วันนี้ผมตั้งใจจะมาเซ็นสัญญาให้กับพวกคุณ แต่พวกคุณกลับทำนิสัยไม่ดีกับคนอื่นเขา และก็โอ้อวดความรวยของตัวเองและดูถูกคนจน วันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะไม่เซ็นสัญญากับคนที่ทำนิสัยดูถูกคนจนแบบนี้ ผมขอยกเลิกสัญญาทั้งหมดที่เราทำร่วมกันมา ว้ายตายแล้ว ไม่ได้นะคะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ยตายแล้ว ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเป็นคุณท่านประธานนะคะ ฉันขอโทษจริงๆเซ็นสัญญากับฉันเถอะนะคะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะท่านประธานรอแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งไปนะคะ ท่านประธาน ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ไม่ได้ ผมตัดสินใจแล้ว ขอยกเลิกทั้งหมดนะ คุณซูซี่ ผมขอตัวก่อน ตายแล้ว ท่านประธานคะทำไมไปเร็วอย่างนั้นล่ะคะ อุ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดี สัญญายักษ์ใหญ่ของฉัน หมดสิ้นกันพอดี โอ้ยตายแล้ว เป็นยังไงบ้างคุณซูซี่ ท่านประธานหนีไปแล้วค่ะทำยังไงดีคะคุณ คุณเนี่ยก็ไม่น่าไปดุด่าคนกวาดถนนคนนั้นเลยรู้ไหม คุณก็เหมือนกันแหละ คุณก็ไปว่าคนกวาดถนนเหมือนผมนั่นแหละ คุณก็ไปดูถูกเขายิ่งกว่าผมอีก ฉันไม่ได้ดูถูกเลยคุณนั่นแหละดูถูก ชะ ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว ความผิดของคุณทั้งหมดเลยทำให้บริษัทฉันเสียหายไปหลายร้อยล้านเลยนะเนี่ย เฮ้ยเบื่อจริง ๆ
คุณก็โทษแต่ผมได้ยังไง ความผิดของคุณเหมือนกันนั่นแหละ ผมไม่ยุ่งกับคุณแล้วนะ คุณโทษแต่ผม
เฮ้ยวุ่นวายจริงๆ ฉันไม่คุยกับคุณละ ฉันกลับบ้านดีกว่า